พระคุณังปฐวีรัสมิงพระธรรมเมตาสมิงพระสังฆานังทุกขโรคภวันตุเต ราคันตุสุรังคันเป็นสีตกมาเป็นกำแพงแก้ว
นักท่องเที่ยว สายบุญ สายมูแน่นวัดป่าพุทธญาณขอพรจากท้าวเวสสุวรรณเจ้าปู่ศรีสุทโธและราหูอมจันทร์ขอพรด้านสุขภาพโชคลาภและความเจริญรุ่งเรือง วันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วัดป่าพุทธญาณตำบลห้วยทราย อำเภอหนองแค จังหวัดสระบุรี เป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยพลังแห่งความศักดิ์สิทธิ์ที่น่ามหัศจรรย์ชาวบ้านและผู้ที่มีความเชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างมารวมตัวกัน เพื่อขอพรจากท้าวเวสสุวรรณและเจ้าปู่ศรีสุทโธ ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นผู้ช่วยเหลือในด้านการขอพรด้านสุขภาพและความเจริญรุ่งเรือง วัดแห่งนี้ไม่ได้เป็นแค่ที่สำหรับขอโชค แต่ยังเป็นสถานที่ที่ผู้คนสามารถมาขอพรให้ครอบครัวมีความสุขและขอให้สุขภาพแข็งแรงในแต่ละวันผู้คนต่างเดินทางมาเยือนอย่างสม่ำเสมอ เพราะความเชื่อมั่นในพลังศักดิ์สิทธิ์ของวัดนี้ที่นำพาความสุขและโชคดีให้กับชีวิต ท้าวเวสสุวรรณ พญานาค และราหูอมจันทร์ที่อยู่ในวัดป่าพุทธญาณเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ผู้คนเคารพและนับถืออย่างสูง ทุกครั้งที่มาขอพรพวกเขามักจะสัมผัสได้ถึงพลัง ที่ช่วยเสริมสร้างความเชื่อมั่นในชีวิตพร้อมพาโชคลาภและความเจริญมาให้ในทุกๆด้าน สำหรับนักเสี่ยงโชคท้าวเวสสุวรรณและเจ้าปู่ศรีสุทโธเป็นที่ที่นักเสี่ยงโชคต้องไม่พลาด ตามข่าวจากผู้ที่เคยมาเสี่ยงโชคที่วัดนี้หลายราย พวกเขามักจะได้รับโชคลาภตามที่ตั้งใจไว้ไม่เพียงแค่การขอให้โชคดีในการเสี่ยงดวง แต่ยังรวมถึงการขอพรให้ตัวเองและครอบครัวมีสุขภาพที่ดีไม่เจ็บป่วย และยังได้รับโชคลาภจากการเสี่ยงดวงในหลายๆ ครั้ง หลายคนที่ได้รับโชคลาภตามที่หวังไว้ก็จะกลับมาทำการแก้บนด้วยการจุดประทัดจำนวน หนึ่งพัน นัด หรือบางรายถึง หนึ่งหมื่น นัด เพื่อขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ช่วยให้สมปรารถนานอกจากนี้บางคนยังเลือกที่จะแก้บนด้วยการนำไข่ต้มมาแก้บนตามคำแนะนำของแม่ค้าลอตเตอรี่ในพื้นที่ มีเรื่องราวของชายหนุ่มและหญิงสาวคู่หนึ่งที่ประสบปัญหาหลายๆด้านในชีวิตลองไปขอพรที่หลายแห่งแต่โชคก็ยังไม่เข้าข้างจนกระทั่งได้มีคนแนะนำให้มาที่วัดป่าพุทธญาณเมื่อมาถึงพวกเขาได้ขอพร จากท้าวเวสสุวรรณและเจ้าปู่ศรีสุทโธหากโชคดีตามที่หวังจะกลับมาแก้บนซึ่งทั้งสองก็กลับมาทำการแก้บนถึงสองครั้ง เมื่อโชคสมปรารถนา วัดป่าพุทธญาณ เป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยความศักดิ์สิทธิ์และพลังบวก ที่เชื่อว่าช่วยส่งเสริมความโชคดีให้กับผู้ที่มาขอพรและยังเป็นจุดหมายสำคัญที่คนที่มุ่งหวัง ในด้านโชคลาภและสุขภาพดีต้องมาที่นี่เพื่อขอพรจากท้าวเวสสุวรรณและเจ้าปู่ศรีสุทโธ หากคุณอยากสัมผัสโชคลาภและพลังแห่งการขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์วัดป่าพุทธญาณคือสถานที่ที่คุณไม่ควรพลาด มาเติมเต็มโชคลาภและความสุขในชีวิตและร่วมเป็นส่วนหนึ่งของความศรัทธา ที่มั่นคงและความสำเร็จ ที่รออยู่ตรงหน้า ร้อยตรีสุประวีบุญทิคำ บรรณาธิการข่าว รายงาน